สวัสดีครับ ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับผมรีวิวขนมครับ นี่อันนี้เป็น บัวลอยไข่หวาน แล้วก็เป็นทุเรียนหมอนทองครับผม ชุดละ 50 บาท เพิ่ง กลับมาจากออกกำลังกายครับผมไปซื้อมาที่งาน Amazing Chanthaburi ครับผมพอดีมีศิลปินมา มีวงเกสโนวามาแล้วก็พรุ่งนี้มีวงพอสแล้วก็วันอาทิตย์ มีวงพาราดอกครับผม วันที่ 25 26 27ครับผม 3 วันครับผม เนี่ยก็ไปได้ของกินมาครับผมเป็นขนมมา อันนี้ 50 บาทนะชุดละ 50 บาท ใครที่เป็นนักเดินทางมาท่องเที่ยวในจันทบุรีเนาะ ก็ มาช้อปปิ้งกันได้ผมอยู่ตรงบริเวณสวนสาธารณะ เฉลิมพระเกียรติร9หรือว่าพระยืนนะผม search คำว่าพระยืนหรือว่า search ว่าสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติพระยืนก็จะขึ้นครับผมปักหมุดก็จะเห็นเลยใน GPS ใน map นะครับ เนี่ยชุดละ50 บาทนะผม ส่วนอีกอันนึง อันนี้ เป็นขนมด้วงครับผมเขาเขียนว่าขนมด้วงแต่ผมว่ามัน เหมือนก็คล้ายๆกับคองแคงอะเนาะคล้ายๆคองแคงแล้วก็มีมะพร้าวเนี่ยมีมะพร้าว โรยอยู่ข้างหน้าแล้วก็คลุกเข้าไปครับผม แต่ชื่อว่าขนมด้วงแล้วก็มีอะไรมีน้ำตาลอีกเหรอ อ๋อเป็นน้ำตาลโรยงาขาวผมน้ำตาลผสมงาขาว อันนี้ชุดละนะ20 บาทเนาะ เนี่ย ก็มีหลายชิ้นอยู่นะมีประมาณเกือบ10 ชิ้นได้เหมือนกันครับผม นะรีวิวขนมที่ จริงๆไม่ใช่ขนมจันทบุรีครับแต่เป็นขนมในงานAmazing Chanthaburi ครับ มี 3 วันอย่างที่บอกไว้แล้วครับผม เอาของกินตอนเย็นๆมาฝากครับ ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ